สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูตาลนะคะสอนนะคะไปในเรื่องของการวาดนะคะวงกลมแสดงจำนวนที่นะคะกำหนดในกรอบ 10 นะคะ ก็คือเราจะให้กรอบ 10 มาแบบนี้ใช่ไหมคะ โอเค แล้วเขาก็จะให้ตัวหนังสือมานะคะ ถามว่า 16 วาดวงกลมได้กี่วงกลมนะคะในกรอบ 10 15 วาดวงกลมได้กี่จำนวนในกรอบ 10 ใช่ไหมคะทำไปทั้งหมด 3 หน้านะคะ แต่วันนี้ในบทที่ 4 นะคะ การเขียนตัวเลขนะคะ และตัวหนังสือแสดงจำนวน 11 ถึง 20 นะคะ ก็จะมีวงกลมให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีคำถามนะคะ เป็นให้เขียนตัวเลขนะคะ ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในหน้า 107 นะคะ 107 แบบฝึกหัดที่ 4.3 นะคะ การเขียนตัวเลขนะคะ และตัวหนังสือแสดงจำนวน 11 ถึง 20 ค่ะวิธีการนะคะ นักเรียนมาดูเขาบอกว่าเขียนตัวเลขนะคะ และแสดงจำนวน เขาให้วงกลมมาในกรอบ 10 ใช่ไหมคะ โอเควิธีการนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเวลาเขาทำเนี่ยนะคะ ในกรอบ 10 เนี่ยให้ใส่ให้ครบก่อนนะคะ ถ้ามีอยู่ 10 ให้ใส่วงกลมให้ครบก่อนนะคะ ใส่ข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาข้างล่าง โดยไล่จากซ้ายไปขวานะคะ ถ้าเต็มแล้วให้ไปในกรอบต่อไป ให้ใส่ข้างบนมุมซ้ายก่อนนะคะ ให้ใส่ซ้ายก่อนแล้วค่อยไปขวานะคะ ไม่ใช่ว่า 12 ให้นัก 12 ปุ๊บ สมมติตรงนี้ได้ 12 นักเรียนมาใส่วงกลมตรงนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ให้ใส่ข้างบนตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เต็มก่อนแล้วค่อยลงมาข้างล่างนะคะ ไม่ใช่ใส่ตรงไหนก็ได้นะ ใส่ให้ถูกช่องก่อนนะคะอ่ะเรามานับพร้อมกันนะคะว่าเขาให้วงกลมเรามาเท่าไหร่นะคะอ่ะเริ่มกันเลย เพราะช้าๆพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เต็มแล้วใช่ไหมคะ 10 ต่อไปค่ะ ยังเหลือตรงนี้เป็น 11 ใช่ไหมคะเขาให้วงกลมมา 11 ดังนั้นเขาถามว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนอย่างไร นักเรียนเห็นไปแล้ว ตัวเลข1ถึง20 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขไทยนะคะ ตัวหนังสือและเลขฮินดูอาราบิกครูตาลเคยให้นักเรียนเขียนลงในสมุดแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นๆเลยนะคะ ใครไม่แน่ใจเปิดไปดูนะคะว่าเลขแต่ละอย่างเนี่ย3อย่างนี้เขียนอย่างไรนะคะเรามาดูนะคะ 11 อันนี้ 11 ฮินดูอาราบิกใช่ไหมคะ อันนี้ 11 เลขไทยและตัวหนังสือนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไป ตัวอย่างข้อต่อไปเรามานับพร้อมกันนะลูกไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังเหลือฝั่งนี้ใช่ไหมคะ นับต่อค่ะ เพิ่มอีก1เป็น 11 เพิ่มอีก1เป็น 12 ใช่ไหมคะอ่ะเลขฮินดูอาราบิกเลข 12 เขียนลงไปค่ะ เลขอะไรคะ เลข 1 และเลข 2 นะคะ ตัวเลขไทยนะคะวงกลมหัวตรงกลางโค้งขึ้นลงไปข้างล่างนะคะ ต่อไปเลข 2 ไทย หัวตรงกลาง นะคะแล้วก็หางขึ้นนะคะ เขียนอย่างไรตัวหนังสือ เขียนอย่างไรคะสอ อิบอ 10 สอ องอ 2นะคะ แบบนี้นะคะอ่ะเราจะทำนะคะการนับนะคะ ตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนไปทั้งหมด 3 หน้านะคะ มี 107 108 นะคะ และ 109วันนี้ครูตาลให้ไป 3 หน้านะคะ ใครเสร็จแล้วส่งทางไลน์ได้เลยค่ะ แล้วคุณครูตาลจะรอตรวจนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนในวันพรุ่งนี้ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ